สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel พลังบวกวันละนิด พอดแคสต์วันนี้เราจะสัมภาษณ์เด็กผู้หญิงอายุ อายุเท่าไหร่นะคะ
สองปี จะย่างสิบสาม
อายุ สิบสอง จะย่าง สิบสาม นะคะ เราจะมาถามความเห็นของเธอนะคะว่าพลังบวกคืออะไร น้อง น้องชื่ออะไรก่อนดีกว่า
ชื่อต้นข้าวค่ะ
น้องชื่อต้นข้าวนะคะ คำถามแรกเลยนะคะ พลังบวกคืออะไร คำถามข้อที่หนึ่ง พลังบวกในความคิดของน้องต้นข้าวคืออะไร
พลังบวกคือ คือ คือสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต สิ่งดีๆที่อยู่ในตัวเราค่ะ
ขอบคุณนะคะ สำหรับคำถามข้อแรกก็จบไปแล้วนะคะ เราจะเริ่มถามคำถามข้อต่อไป ข้อที่สอง พลังลบคืออะไร
พลังลบคือสิ่งที่ชั่วร้ายที่อยู่ในตัว แล้วก็อยู่ในตัวคนหลายๆคน สิ่งไม่ดีทั่วโลกค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามข้อคำตอบของข้อที่สองนะคะ ต่อไปเราจะถามคำถามข้อที่สามต่อนะคะ ในชีวิตของน้องต้นข้าว มีพลังบวกหรือพลังลบมากกว่ากัน
พลังลบค่ะ
โอเคนะคะ เราจะมาถามคำถามข้อที่สี่เลย ทำไมในชีวิตของน้องต้นข้าวถึงมีพลังลบมากกว่าพลังบวกคะ
เพราะมีสิ่งชั่วร้ายอยู่ในตัวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าคืออะไรบ้าง
เถียงพ่อแม่ ขี้เกียจล้าง ล้างจาน ขี้เกียจถูพื้น ขี้เกียจกวาดบ้าน
ขอบคุณนะคะสำหรับคำตอบข้อที่สี่ คำถามข้อสุดท้ายข้อที่ห้า เราจะถามว่าอยากมีพลังบวกหรือพลังลบมากกว่ากันคะ ถ้าเลือกได้อยากจะมีพลังบวกหรือพลังลบมากกว่ากันคะ
อยากมีพลังบวกค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าพลังบวกนั้นทำให้ชีวิตของเราพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น และเราอยากให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเรา เราต้องมีพลังบวกเยอะๆนะคะ ก็ขอจบพอดแคสต์นี้ และก็ขอบคุณกับน้องต้นข้าวที่มาตอบคำถามในพอดแคสต์ของเราวันนี้ ใน playlist พลังบวก ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอเชิญกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยขอบคุณค่ะ ด้วยขอบคุณค่ะ